วัสดีครับวันนี้ ร้านกุญแจบิ๊กซีนะครับบิ๊กซีจัมโบ้สำโรงสอง ร้านลุงออสนะครับ ข้างหลังนี้ครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการตัดดอก โตโยต้านะครับโตโยต้าวีออสปี สองพันสิบสอง เป็นกรอบรีโมทแบบนี้นะครับ เป็นกรอบรีโมทแบบนี้นะครับ เราจะมาสอนวิธีตัดกันอ้าวมาดูนะครับมาดูนะครับ เออ วิธีตัดดอกนะครับ สำหรับ คนที่สนใจจะเรียนรู้นะครับ วิธีตัดดอก โตโยต้าตัวนี้เขาเรียกว่าโตโยต้าปลายชนนะครับชนเข้ามาแบบนี้ ครับ ดอกที่จะมาทำนี่ก็เช่นกันนะครับ เครื่องนี้ต้องหาเครื่องที่มาตรฐานนะครับมันความตัดมันจะแม่นยำมันจะความแม่นยำมันจะสูง นะครับแล้วก็วัดระดับดูก่อนว่ามันเท่ากันไหม ถ้ามันเท่ากันแบบนี้เราก็ ตัดได้เลยครับ ตัดตามที่เครื่องมันนี่นะครับแล้วก็บังคับไว้นิดหน่อย ตัวไหนที่มันเป็นเบอร์หนึ่งเราก็ไม่ต้องไป ตัดมัน นี่ครับ นะครับอันนี้อีกข้างนึงนะครับข้างที่สอง ก็เข้าเครื่องไป ไม่ค่อยตัดนะครับไม่ค่อยปาดลงไปปาดลงไปแบบนี้ ถือว่าแค่นี้เราก็พอแล้ว ครับ จะทำความสะอาดซะหน่อย ตะไบนะครับตะไบ เล็กๆตะไบหกนิ้ว ปาดตรงนี้ซะ ครับ ปาดเสร็จปุ๊บ ทำความสะอาดเดี๋ยวจะไปลองเลยนะครับ ลองที่รถลูกค้าเลยว่ามันไขคล่องไขลื่นประการใด นะครับ พอทำเสร็จแล้วปุ๊บเราก็นี่นะครับตอกโลโก้ร้านเราไว้ โลโก้ร้านทำเราต้องรับผิดชอบต่อลูกค้านะครับ ก็จะเป็น โลโก้ของร้านเราแล้วทีนี้เราก็จะไป เออ ลองไขดูว่า มันคล่องยังไงอะไรยังไง นะครับแล้วก็เอา กินแล้วก็ทำความสะอาด ตะไบถูตรงนี้สักหน่อยนึง ที่นี่ลืม ทำงานทุกครั้งอย่าประมาทนะครับ ประมาทเดี๋ยวจะได้งานเพิ่มอ่ะไปดูกันครับ ลองไขกันว่า มันจะ ไขได้ดีประการใด กด unlock ครับปึ๊บเพราะเดี๋ยวไม่กด unlock เดี๋ยว รถมันร้องนะเพราะว่าดอกนี้โปรแกรมแล้ว อ่านี่นะครับ บิดง่ายๆครับบิดง่ายๆบิดง่ายๆครับไม่ต้องฝืนเนี่ยบิดตรงนี้ก็ได้เนี่ยจับตรงไหนก็ได้เนี่ยเนี่ยความง่ายของมันนี่ฮะนี่แสดงว่ากุญแจนี่ตัด ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม นะครับ แจนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มเดี๋ยวเราไปดูที่สวิตช์ถ้าไอ เปิดประตูแล้วมันไม่มีปัญหาครับชีวิตหนึ่งก็จะไม่มีปัญหาครับมันก็เนี่ยจับบิดง่ายๆ นี่ฮะ จับลงปุ๊บปุ๊บ เสียบเข้าไป กุญแจ ครับ เรียบร้อยนะครับ นี่ ที่ตัดที่ถูกต้องจะเป็นแบบนี้นะครับ ใครที่อยากศึกษาเพิ่มเติมก็โทรมาได้นะครับติดต่อมาได้นะครับ ร้านลุงออสช่างกุญแจ ครับผมสำหรับช่างมือใหม่ก็โทรมาได้ครับขอคำปรึกษาได้ยินดีให้นะครับยินดีให้รับคำปรึกษา เอ่อวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ